สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสาร ของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองอีกช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ มากันที่ประเด็นเรื่องแรกนะครับก็เป็นเรื่องราวของจาดอนซานโชนะครับ จริงๆผมได้มีการให้ข้อมูลไปแล้วนะครับบางส่วนในคลิปที่ผ่านมานะครับ เป็นในเรื่องของการลดราคาค่าตัวนะครับ เรื่องของการคว้าตัวจาดอนซานโชนี่แหละนะครับสำหรับ Manchester United นะครับจริงๆข่าวก่อนหน้านี้ผมได้มีการเกริ่นไปแล้วนะฮะแต่ทีเนี้ย ยังไม่ได้มีการบอกรายละเอียดเกี่ยวกับราคาค่าตัวว่าณตอนนี้นะครับดอร์ทมุนด์เนี่ยคาดว่าน่าจะมีการลดราคาค่าตัวซานโชลงมาเหลือเท่าไหร่บ้าง นะครับซึ่งสื่อที่รายงานกันออกมาเนี่ยก็มาจากสปอร์ตบิลนะครับ ก็เอามาขยายต่ออีกทีหนึ่งนะครับถ้าจะพูดกันครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าแมนยูเนี่ยต้องพบกับความยากลำบากเกี่ยวกับการคว้าตัวซานโชเพราะว่าดอร์ทมุนด์เนี่ยมีการตั้งราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นะฮะ ราคานี้สื่อส่วนใหญ่เล่นกันออกมานะครับจริงๆมันก็ แล้วแต่สื่อเขาจะรายงานกันออกมาเนาะบางสื่อก็บอกว่าหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์หนึ่งร้อยสิบห้าล้านปอนด์บ้างหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์บ้างนะครับแต่ว่าสื่อส่วนใหญ่บอกว่าหนึ่งร้อยแปดล้านปอนด์นะฮะ ซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าแมนยูสู้ไม่ไหวเกี่ยวกับราคานี้ฮะแล้วก็แมนยูเต็มที่ได้ในราคาที่ไม่เกินเก้าสิบล้านปอนด์ประมาณนั้นนะฮะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าตอนนี้มันเข้าทางแมนยูเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งตามรายงานเนี่ยเขาบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยดอร์ทมุนด์เนี่ยมีโอกาสขาดทุนสูงสุดถึงราวๆหกสิบหกล้านปอนด์ได้ประมาณนั้นครับ จากที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ต้องลุ้นอันดับติดท็อปโฟร์เพื่อให้ได้สิทธิ์ในการลงเล่นในศึก ยู ซี แอล ในช่วงซีซั่นหน้าครับแล้วก็ในเรื่องของโควิด สิบเก้า อีกนะครับที่ทำลายเกี่ยวกับรายรับของพวกเขานะครับมันก็บวกกันเข้ามาทำให้ มันมีความจำเป็นที่ดอร์ทมุนด์จะต้อง ลดราคาซานโชลงมาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะครับก็ราคาอย่างที่ผมบอกไปครับไม่น่าจะเกินเก้าสิบล้านปอนด์เป็นราคาเดิมนะครับเป็นราคาเดิมที่แมนยูเคยยื่นให้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเพียงแต่ว่าตอนนี้โอกาสมันเปิดกว้างก็จริงครับดอร์ทมุนด์ยอมลดราคาให้ก็จริงตามข่าว gossip ที่ออกมาเนี่ยนะฮะดอร์ทมุนด์โอเคแต่แมนยูจะมีการต่อรองราคาอีกหรือเปล่านะครับหรือพร้อมจ่ายเลยก็ต้องรอดูกันอีกรอบหนึ่งในเรื่องนั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่ว่ากันไปครับโอกาสเปิดกว้างเป็นอย่างยิ่งนะครับ นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับราคาค่าตัวของเจดอนซานโชนะครับที่มีการระบุกันออกมานะครับไม่เกินเก้าสิบล้านปอนด์ครับก็ถือว่าเป็นราคาเดิมที่ดอร์ทมุนด์เคยบอกปัดแมนยูมาแล้วจากซัมเมอร์ก่อนเพียงแต่ว่าซัมเมอร์นี้ก็ยอมใจอ่อนให้นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรื่องราวต่อมาครับ ก็เป็นเรื่องราวของลินการ์ดกันหน่อยนะครับ หลังจากที่กดไปทั้งหมด สอง ประตูในเกมที่ช่วยให้เวสต์แฮมบุกไปชนะแอสตันวิลล่าได้ สาม ประตูต่อหนึ่งเนี่ยนะฮะ เจ้าตัวเนี่ยก็ได้รับคอมเมนต์ตามโซเชียลเต็มไปหมดเลยนะครับ แฟนบอลก็ไปแห่ชมทางแรดฟอร์ดแล้วกันนะครับ หรือว่านักเตะของแมนยูเนี่ยก็มีการไปกล่าวชมเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ ทั้งเดียโก้ดัลโล บรูโน่ เฟอร์นันเดส เฮลี่ แม็กควาย ลุคชอ นะครับ เดียโก้ดัลโล ฟอร์ซูเบนซ่า เมมฟิส เดปาย นะครับ ว่ากันว่ามีจาดอนซานโชด้วยนะครับนะ แต่ว่าผมยังไม่เห็นนะนะครับ ก็มีการไปคอมเมนต์แบบว่าชื่นชมกันนะครับ ที่ทางลินการ์ดทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมดังกล่าวนะครับ โอเค ก็ยินดีกับเด็กคนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ เป็นกำลังใจให้นะครับนะ เป็นกำลังใจให้ในเรื่องของการรักษาผลงานแบบนี้ต่อไปนะครับเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจมส์การ์เนอร์นะครับไทชองนะฮะก็ไปคอมเมนต์ด้วยนะครับนักเตะแมนยูหลายคนก็ไปให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ผลงานโดดเด่นนะฮะในเกมที่ผ่านมานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดอาราบาครับก็ทำให้แมนยูมีลุ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตามรายงานจากคอนสแตนตินแอคเนอร์นะครับนักข่าวของ บี บี ซี แล้วก็ The Times นะครับเป็นนักข่าวชื่อดังแล้วกันพูดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่งตามรายงานออกมาเนี่ยเขาบอกว่าการย้ายไปเรอัล มาดริดของเดวิดอาราบาเนี่ยยังไม่ได้บทสรุปอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ก็เชื่อกันว่านักเตะเนี่ยมีความสนใจที่จะย้ายไปลีกสเปนให้ได้นะครับ หลังจากจบซีซั่นนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ถ้าเกิดดีลมันยังไม่มีการประกาศ Official เนี่ย มันก็สามารถมีการตอบรับข้อเสนอนอกเหนือจากนั้นได้ จากอังกฤษได้อย่างเช่น chelsea แมนยูได้ เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งทั้งสองทีมก็สนใจคว้าตัวนักเตะรายนี้ อย่างที่เราได้ยินข่าวออกมาก่อนหน้านั้นอีกด้วยนะครับ นี่คือรายงานจากคอนสแตนตินแอกเนอร์นะครับ นักข่าวชื่อดังก็รายงานว่าแมนยู chelsea ยังมีลุ้นนะครับ เพราะว่าเดวิดอาราบายังไม่ได้มีการตกลงอย่างเป็นทางการในการเลือกย้ายไปเรอัล มาดริดนะฮะตามข่าวที่ออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็ เป็นข้อมูลจาก The Atlantic นะครับที่เขาได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังการเซ็นสัญญาบรูโน่ เฟอร์นันเดสของแมนยูนะครับ เพราะว่าที่เขาเอามาเปิดเผยนะ มันมีเหตุผลเพราะว่าทางบรูโน่เนี่ยก็มีการครบรอบหนึ่งปีที่ได้ย้ายออกจากลิสบอนมา อยู่กับแมนยูอย่างเป็นทางการนะครับ ก็ครบหนึ่งปีเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ The Atlantic เนี่ยก็ได้โอกาสเปิดเผยเบื้องหลังหน่อยนะครับ ข้อมูลเนี่ยก็แล้วแต่จะเชื่อนะครับนะแล้วแต่จะเชื่อจริงๆ เพราะว่าเราก็ไม่ทราบครับ เพราะว่ามันเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังจริงๆนะครับ The Atlantic เขาอาจจะไปได้ข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังมาจากแหล่งข่าวหนึ่งหรือว่าคนวงในก็ได้นะครับ เราก็ฟังหูไว้หูกันหน่อยแล้วกันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ สี่ มกราคม หรือว่าช่วงต้นเดือนมกราคม มันอยู่ในช่วงตลาดซื้อขายกลางซีซั่นเนี่ยนะครับ ตอนที่เราเริ่มมีข่าวกับบรูโน่อย่างหนักแล้วนะครับ แล้วก็ The Atlantic บอกว่าในตอนนั้นเนี่ยโอเล่แล้วก็ไมค์ฟินแลนด์เนี่ยได้มีการบินไปชมฟอร์มบรูโน่ ถึงลิสบอนเลยนะครับถึงประเทศโปรตุเกสเลยนะฮะเป็นการนั่งเครื่องบินส่วนตัวไปชมฟอร์มเองเลยครับทั้งผู้ช่วยผู้จัดการทีมแล้วก็ผู้จัดการทีมของทางแมนยูบินไปชมฟอร์มเองนะครับ แล้วก็ เอ่อราวๆสักวันที่แปดมกราคมเนี่ยนะครับ ทางเฟอร์นันเดสเนี่ยก็ได้มีการตอบตกลงที่จะย้ายมาแมนยูด้วยวาจานะครับเป็นการพูดว่าอ่ะโอเคผมเลิกย้ายไปแมนยูนะแต่ว่ายังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าบรูโน่จะมีการตอบรับ โอเล่หรือว่าตอบรับแมนยูด้วยคำพูดก็จริงแต่ เรื่องของรายละเอียดสัญญาเนี่ยมันยัง ห้าสิบห้าสิบ ครับมีโอกาสที่จะล้มเหลวแล้วก็มีโอกาสที่จะเสร็จดีลได้ได้เหมือนกันนะครับก็คือ ห้าสิบห้าสิบ ในตอนนั้นเพราะว่า มันพูดปากเปล่านะครับมันก็มันไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะย้ายนะครับมันต้องมีการเซ็นสัญญาด้วย มันไม่ใช่เรื่องแปลกที่มีโอกาสที่จะล้มเหลวด้วยในเวลาเดียวกัน นะครับแล้วก็ ต่อมาเนี่ยนะครับ ในช่วงท้ายๆของตลาดเนี่ยนะครับก็ต้องชมในส่วนของจอร์จเมนเดสด้วยครับเอเย่นซูเปอร์เอเย่นคนนี้ครับที่เป็นเอเย่นของคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็เป็นเอเย่นที่ทำการค้ากับแมนยูมาบ่อยครั้งนะครับก็มาเป็นตัวกลางในเรื่องของการเจรจาดีลนี้ให้มันเสร็จสิ้นนะครับก็อยู่ในช่วงท้ายๆของตลาดเลยนะครับดูในช่วงใกล้ๆสิ้นเดือนแล้วนะครับที่เราได้บรูโน่นะครับ ซึ่งในระหว่างที่จอร์จเมนเดสเนี่ยมีการช่วยเจรจาเป็นตัวกลางให้ทำให้การเจรจาเนี่ยมันราบรื่นเนี่ยทางบรูโน่เองเนี่ยก็ได้มีการไปกดดันใส่ประธานสโมสรของสปอร์ติ้งนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการย้ายสุดท้ายเนี่ยมันก็ได้บทสรุปในช่วงท้ายๆของตลาดนั่นแหละนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่เอ็ดเวิร์ดในช่วงนั้นเนี่ยโดนโถมอย่างหนักนะว่าทีมเนี่ยมันต้องการมิดฟิลด์ตัวรุกแต่ทำไมเอ็ดเวิร์ดเนี่ยไม่ยอมไปนำนักเตะเข้ามาให้โอเล่อีกนะครับสุดท้ายก็ได้แล้วก็เอ็ดเวิร์ดก็มีการลดกระแสการด่าลงไปนะครับในตอนนั้นนะฮะ โอเคนะครับนี่คือการเปิดเผยเบื้องหลังจากดีแอตแลนติกครับการที่แมนยูไปทำดีลนี้สำเร็จเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับแล้วก็มันมีความยากลำบากแบบไหนกันบ้าง นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับมีรายงานจาก Repubblica นะครับซึ่งเป็นสื่อดังนะครับเขาก็ได้มีการให้ข้อมูลในเรื่องของนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะเซนเตอร์ของฟิออร์นะครับจริงๆเซนเตอร์รายเนี่ย ถ้าจะไม่ผิดครับเราเคยมีข่าวอย่างหนักมาแล้วนะครับในสมัยที่อยู่ในยุคของโชเซ่มินโญ่นะครับที่เราต้องการเซนเตอร์รายใหม่ ในตอนนั้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้กลับมามีข่าวกับแมนยูอีกครั้งครับซึ่งตามรายงานที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่า Manchester United เนี่ยก็กำลังให้ความสนใจคว้าตัวนิโคล่ามิเลนโควิชนะฮะแนวรับตัวเก่งของทางฟิออร์ในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ ซึ่งปลายทางของนักเตะเนี่ยมีโอกาสที่จะไปโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับแต่ในลำดับเดียวกันเนี่ยว่ากันว่า มีทีมในลีกอิตาลีที่ให้ความสนใจก็คืออินเตอร์มิลานแล้วก็ยูเว่ก็ให้ความสนใจด้วยนะครับแต่ในขณะเดียวกันแมนยูเองเนี่ยที่ให้ความสนใจพร้อมๆกันเนี่ยนะครับก็ต้องการเบียดเพื่อแย่งคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้ได้นะครับซึ่งสถานการณ์ณปัจจุบันนะครับของนิโคล่ามิเลนโควิชเนี่ยสัญญาจะหมดในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับแล้วก็คาดว่านักเตะจะไม่ต่อสัญญาแล้วนะครับทำให้ซัมเมอร์นี้อาจจะมีการรีบปล่อยเลยนะครับแล้วก็ราคาค่าตัวถือว่าไม่สูงด้วยครับประมาณสามสิบห้าล้านยูโรได้ นั่นคือเหตุผลครับที่ตอนนี้โอกาสมันเปิดกว้างสำหรับแมนยูมากแล้วก็ เชื่อกันว่าแมนยูก็พร้อมที่จะท้าชนกับทุกทีมในการแย่งนักเตะรายนี้เข้ามาครอบครองให้ได้นะครับนี่คือรายงานที่ออกมาที่น่าสนใจครับซึ่งที่ผ่านมาแมนยูก็ยังมีข่าวเชื่อมโยงเรื่องของเซนเตอร์รายใหม่อยู่นะครับก็ติดตามกันดูนะฮะน่าสนใจมากแมนยูให้ความสนใจมานานแล้วนะครับก็เป็นเป้าหมายเดิมนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าแมนยูจะจริงจังไหมในรอบนี้เท่านั้นเองนะครับก็ติดตามมาดูนะฮะ ส่วนสามดาวรุ่งที่น่าเสียดายครับที่ไม่ได้มีการปล่อยยืมตัวนะฮะซึ่งสามดาวรุ่งสามรายเนี่ย คือว่ากันว่ามีดีพอที่จะขึ้นมาสู่ทีมชุดแรกได้แล้วนะครับเหมือนกับเก่งเกินชุด ยู ยี่สิบสาม แล้วแล้วก็พร้อมที่จะมาโลดแล่นหาประสบการณ์กับทีมชุดแรกแต่ว่าดันเป็นว่า หาสโมสรในเรื่องของการยืมตัวไม่ได้ครับก็น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งอย่างเช่นนาธานบิชอปครับที่ เราได้เห็นการฝึกซ้อมที่ดีของผู้รักษาประตูดาวรุ่งรายนี้นะครับแล้วก็การเฝ้าเสาในชุดไม่เกินยี่สิบสามปีก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันนะฮะแต่น่าเสียดายครับในช่วงมกราคมที่ผ่านมาแมนยูพยายามที่จะติดต่อสโมสรที่ให้ความสนใจแต่ว่าผลสุดท้ายก็ไม่มีสโมสรใดเลยนะครับที่จริงจังหรือว่าให้ความสนใจผู้รักษาประตูดาวรุ่งรายนี้ครับแถมทั้งในเรื่องของดีแลนเลวิสนะฮะ ตอนแรกแมนยูปล่อยไปให้ชาวตันยืมตัวครับแต่ว่าโอกาสไม่ค่อยได้รับโอกาสเท่าที่ควรแมนยูก็เลยดึงตัวกลับมาแล้วก็เตรียมที่จะปล่อย อีกรอบเหมือนกับเจมส์การ์เนอร์แล้วก็ทาฮิชองครับแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้มีทีมไหนจริงจังเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็อีกรายครับก็คืออีธานกราวเบตครับมิดฟิลด์รายนี้ทำผลงานได้ดี เป็นอย่างยิ่งนะครับในช่วงต้นซีซั่นจนณปัจจุบันเนี่ยก็ทำผลงานได้แบบสม่ำเสมอในชุดไม่เกินยี่สิบสามปีแต่ว่าน่าเสียดายเช่นเดียวกันครับที่ไม่มีทีมไหนเลยครับที่จริงจังเกี่ยวกับการยืมตัวนักเตะรายนี้อาจจะมีก็ได้ครับแต่ว่า อาจจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขที่แมนยูต้องการ ซึ่งมันชัดเจนอยู่แล้วว่าแมนยูเนี่ยต้องการปล่อยนักเตะเพื่อให้โอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอไม่ใช่ปล่อยนักเตะเพื่อไปนั่งสำรองซะบ่อยครั้งนะครับก็นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับสามดาวรุ่งที่โชคร้ายครับที่ไม่ได้โดนปล่อยตัวแบบยืมตัวในช่วงมกราคมที่ผ่านมานะครับ แล้วก็เรามาปิดท้ายกันครับเป็น โปรแกรม ห้า นัดหลังจากนี้ครับ เราต้องเจอใครบ้างนะครับ เรามาดูกันครับ ก็หลังจากนี้นะครับ เราต้องเจอเอเวอร์ตันนะครับในบ้านนะฮะในวันที่หกนะฮะก็คือสุดสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็เจอเวสต์แฮมนะครับ เจอในบ้านนะครับ ก็เป็นศึก เอฟ เอ คัพนะนะครับเตะในบ้านเรานะครับ แล้วก็ไปเยือนเวสต์บอมนะครับวันที่ สิบสี่ แล้วก็ต้องไปเยือนเรอัลโซซิดัดนะครับ ในวันที่ สิบแปด ในศึกยูโรปาลีกนะครับ แล้วก็นิวคาสเซิลนะครับ เจอกับเราในบ้านของเรานะครับวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ในเดือนนี้ก็โปรแกรมเตะติดต่อกันแบบต่อเนื่องนะครับ ก็ถือว่าไม่ได้เจอทีมแบบบิ๊กๆสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เป็นทีมที่ประมาทไม่ได้แหละ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็โอเคให้กำลังใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้หมดแล้วนะครับ นี่คือเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ